สวัสดีครับTeeHuay Channel Arsenal แฟนครับผมวันนี้วันอังคารที่ 24 มิถุนายนครับ 2568 นะครับก็โอ้โหตอนนี้ ข่าวเรื่องหลายเรื่องนะที่ทำให้เราต้องตึงเครียดเขม็งเกลียว <laughs> ทั้งการเมืองนะทั้งการเมืองไทยการเมืองโลกนะครับผมเมื่อคืนนี้อิหร่านก็ซัดอเมริกาแล้วนะครับ ฐานทัพ ซัดฐานทัพอเมริกาที่อยู่ในตะวันออกกลางครับโอ้อยู่กันดีๆไม่ได้ฮะมันต้องมีเรื่องกันอ่ะก็ แล้วแต่ละการกลไกอะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิดไปนะครับดังนั้นก็หนีเรื่องเครียดๆมาฟังเรื่องของTeeHuayดีกว่า <laughs> วันนี้มีความคืบหน้า 2-3 เรื่องมานะครับอ่ะเดี๋ยวมาไล่เรียงกัน อันแรกเลย ก็เดี๋ยวถ้ามีสินค้านะอย่างที่บอกครับจิ้มเข้าไปอุดหนุนกันด้วยไม่ว่าจะเป็นทั้ง ถั่วโก๋แก่มันทุกเม็ดนะครับจะเป็นหมึกกรุบนะโหทั้งรสหม่าล่าแล้วก็รสเผ็ดจี๊ดจ๊าด โออิชินะเครื่องดื่มที่ทำให้ท่านรู้สึกสดชื่นนะเอาหลายๆอย่างในนั้นเลยก็ฝากเป็นการสนับสนุนช่องด้วยนะครับขอประชาสัมพันธ์ในเรื่องของวันที่ 17 สิงหาคมก่อน เหลือเวลาอีกประมาณเดือนครึ่งเดือนกว่าๆนิดๆนะครับก็เดี๋ยวแมตช์เปิดฤดูกาลจะเกิดขึ้นแล้วครับในแมตช์วันอาทิตย์ ที่ 17 สิงหาคมครับ 4 ทุ่มครึ่ง อาร์เซนอลมีคิวเปิดสนามฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล 2025-2026 นะฮะด้วยการไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และTeeHuayครับ จัด meeting ครั้งที่ 5 ในรอบเกือบ 2 ปีเลยที่เป็น meeting ของTeeHuayเองนะครับ วันที่ 17 นะอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคมครับที่ร้าน อาหารร้านบ้านเพื่อนนะร้านบ้านเพื่อนตรงมินบุรีเสรีไทยนะครับไป search ดูได้เดี๋ยวผมปักไว้แล้วใน โพสต์แรกของในเฟซเลยในบ้านฟ้าเลยนะครับฝากเข้าไปดูด้วยละกันแล้วก็ถ้าเผื่อใครที่สนใจแจ้งความจำนงบวก1บวก1มาได้นะเดี๋ยวราคา ต่อคนต่อหัวเนี่ยเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะไปคุยครับไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้นะจะไปคุยกับทางพี่เจ้าของร้านเขาครับจะเป็นการดูแบบห้อง VIP ซึ่งห้อง VIP เนี่ย จุได้40ท่าน40ท่านและมีจอโปรเจคเตอร์ให้ดูฟุตบอลแบบสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับอันนั้นก็จะเป็นการ private ส่วนตัวนะอันนั้นก็มันก็ต้องคุยกันให้รู้เรื่องว่าจำนวนคนของเราคร่าวๆเท่าไหร่ตอนนี้เข้ามาประมาณเกือบ10ท่านแล้วนะครับที่แสดงความจำนงมานะก็ถ้าเข้าไปในบ้านฟ้าถ้าเห็นปุ๊บก็ไปบวก1บวก1ได้แล้วผมค่อย เรียกเข้ามาหรือว่าจะทักไลน์ที่อย่างที่บอกครับในช่องอธิบายเพิ่มเติมข้างล่าง TONTCRIB ต้นครับครับภาษาอังกฤษตัวเล็กนะก็ทักกันเข้ามาแสดงความจำนงกันก่อนได้ก่อนที่เดี๋ยวพอใกล้ๆงานชำระเงินอะไรเรียบร้อยแล้วก็จะรวบเชิญพวกท่านเข้ากลุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับในการที่นัดหมายเป็น private ของเรานะฝากไว้ด้วยกันครับ Meeting 5 กับTeeHuayนะครับร้านอาหารบ้านเพื่อนนะครับบ้านเพื่อนที่มีนบุรีนะ17 สิงหาคม ฝากไว้ด้วยนะครับอ้าว ความคืบหน้าของ บรรดาเหล่านักเตะก่อนวันนี้ขอไม่พูดถึง205นะ <laughs> ให้เขาจัดการให้อีลุงตุงนางกันให้เรียบร้อยก่อนเพราะว่าโห เยอะแล้วก็มากความนะครับมากความแต่ในที่นี้ผมก็ยังมีความรู้สึก เดี๋ยวมันก็จบเดี๋ยวมันก็จบมันก็ต้องเป็นการดึงเชงหน่อยเพราะว่าราคาค่อนข้างที่จะเอาเรื่องอยู่นะอันนี้จะไม่พูดแล้วกันมาพูดถึงโปรแกรมนะครับของชุด ใหญ่ของเรา นะที่ตอนนี้กำลังกระจัดกระจายไปทั่วโลกเลย <laughs> และไปเที่ยวกันนะครับโอมาร์ตี้ก็พาแฟนไปสวีทนะพี่ดาวิดลาย่านะครับหลายคนนะเพิ่งไปร่วมพิธีการแต่งงานงานแต่งงานของมาร์ตินโอ๊ตนะมาร์ตินเอเรนกาแต่งงานกันอย่างหวานชื่นโอ้โหพิธีแบบดู เรียกดูอบอุ่นดูคลาสสิกนะทั้งทอสซาทั้งคลายฮาแวต บูโยสกาไปร่วมงานด้วยนะครับแล้วก็อีกหลายคนตอนนี้กระจายกันไปเที่ยวกันอุตลุดเลยนะก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนนะครับแต่คนหนึ่งที่ยังไม่ได้พักเลยก็คือในรายของยูเลียนทิมเบอร์กับคาร์เบนเชซุสนะและเรื่องของพี่บึกโทมัสปาเต้เดี๋ยววันนี้จะมีข่าวมาด้วยอ่ะเอาโปรแกรมคร่าวๆก่อนในประมาณ สัปดาห์ week ที่1ต่อที่2ของเดือนกรกฎาคมครับจะเป็นการกลับมาเข้าแคมป์ กลับมาสู่ลอนดอนโคนี่กลับมาสู่โซบานะพูดง่ายๆคือกลับแคมป์กลับทีมอ่ะ นะเดี๋ยวเขาคงมีกำหนดอีกทีนะว่าวันที่เท่าไหร่คงกำหนดแล้วแหละนะว่าวันที่เท่าไหร่นะครับจะมาเก็บตัวกันมาเจอกันก่อนที่ลอนดอนนะครับเพื่อเป็นการเรียกความฟิตนะเพราะทุกคนคงจะต้องแบบอาจจะปล่อยตัว <laughs> บางคนอาจจะแบบแหมเต็มเหนียวเลยนะครับแบ่งวิลเลียมสลิบานี่ก็มีภาพออกมาแหมเต็มเหนียวเต็มเหนียวธรรมดานะเป็นเรื่องธรรมดาครับเพราะว่าเขาใช้งานเขาใช้ร่างกายโอ้ความเครียดอะไรแบบเต็มที่เพราะนั้นถึงเวลาที่เขาได้พักผ่อนกับครอบครัวกับคนที่เขารักนะเขาก็ต้องแบบเต็มที่พักผ่อนเพื่อเป็นการเติมพลังนะกำหนดกลับก็คือประมาณน่าจะเป็นวีคที่1ต่อวีคที่2ของสัปดาห์แรกนะครับ วีค1วีค2แหละของเดือนกรกฎาคมครับเพื่อรวมตัวกันก่อนนะหลังจากนั้นเมื่อรวมตัวกันได้เสร็จปุ๊บจะจับเครื่องเลย ครับไปสเปนนะไปสเปนครับไปรวมตัวที่สเปน เข้าแคมป์ที่สเปนครับก็คือเข้าแคมป์ที่รามังกาเนี่ยเป็น เมืองที่ติด ทะเลโอ้โห ไปดูภาพมาละติดทะเลมีสนามซ้อมนะครับแล้วก็พูดง่ายคือเป็นการเรียกรวบรวม สมาธิรวบรวมขวัญกำลังใจมา พูดคุยกันมาไปเจอกันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับจะเข้าแคมป์ที่นั่นนะครับแต่การเข้าแคมป์ที่มาลังกาเนี่ย จะ เป็นการเข้าแคมป์ที่ไม่มีการแข่งขันไม่มีการอุ่นเครื่อง นะเพราะว่าอาจจะมีอุ่นเครื่องภายในเล็กๆกับทีมท้องถิ่นหรือทีมอะไรพวกนี้แต่ไม่ได้เป็นอุ่นเครื่องแบบใหญ่โตแล้วก็ไม่เปิดให้คนนอกเข้านะ เป็นการอุ่นเครื่องเป็นการเรียกความฟิตตั้งในเนี้ยแล้วก็อาศัยบรรยากาศอาศัยอากาศที่มันค่อนข้างที่จะแดดดีนะครับแดดดีเป็นการวอร์มไว้เดี๋ยวมาเอเชียแล้วรู้เรื่อง <laughs> มาเอเชียรู้เรื่องนะครับจะอยู่ที่มาลามังกานะจะอยู่ที่ลามังกาอยู่ประมาณ5วัน นะครับจบจากลามังกาจะบินตรงมาสิงคโปร์ทันทีเลย นะ บินตรงมาสิงคโปร์ทันทีครับเล่นที่สิงคโปร์2แมตช์ นะเล่นที่สิงคโปร์2แมตช์เจอนิวคาสเซิล1แมตช์แล้วก็เจอ AC มิลานนะครับถ้าจำไม่ผิดนะโปรแกรมที่สิงคโปร์เขาจะ2แมตช์นะครับก่อนที่จะบินตรงไปที่ฮ่องกง นะไปเตะที่ฮ่องกงอีก1แมตช์ในการเจอท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับหลังจากจบการทัวร์เอเชียเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะบินกลับอังกฤษเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับหลังจากที่เสร็จจากอังกฤษแล้วก็จะกลับไปที่ลอนดอนเพื่อเตรียมที่จะเตะเอมิเรตครับ นะเตรียมเตะเอมิเรตครับก่อนที่จะอีกสัปดาห์ต่อมาจะเปิดฤดูกาลอย่างเป็นทางการด้วยการไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคมนะครับนี่คือโปรแกรม ที่ออกมาแล้วนะว่าจะเป็นอย่างไรว่าจะไปไหนอะไรกันนะครับ เดี๋ยวมายืนยันเรื่องดีลก่อนที่เรื่องดีลจะไปเรื่องของพี่ยูเลียนทิมเบอร์ก่อนเราเอง เราได้เห็นนะครับเราได้รับรู้นะว่าช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นต้นฤดูกาลกลางฤดูกาลหรือกระทั่งปลายฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย เราแทบจะไม่เห็นนักเตะที่ลงทีม 11 คนแบบเป๊ะๆเลย พี่น้องจำได้ใช่ไหมครับ แทบจะไม่เห็นเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราถูกอาการบาดเจ็บเล่นงานอย่างหนักหนาสาหัสมาก เล่นงานนักเตะเราและโดยเฉพาะเล่นงานนักเตะที่เป็นระดับคีย์แมน นะไม่ว่ากัปตันโอ๊ตนะครับบุกโยซาก้า นะพี่เสือเบนไว้นะครับทาเคเฮรุโทมิยสุริคาโดคาราฟิโอลี่มิเกลเมริโนมาถึงนะจำได้ไหมมาถึงยังไม่ทันได้ลงสนามเลยพักไปก่อนเลยเดือนครึ่งมิเกลเมริโนหัวไหล่หลุด นะเจ็บไหล่จากการกระแทกการฝึกซ้อมเห็นไหมเรามีอาการบาดเจ็บกันแบบอุตลุดเลย นะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ฟอร์มมันไม่ประติดประต่อครับและคนที่จะมาเล่าให้ฟังถึงบรรยากาศณช่วงนั้นเนี่ยเป็นคนที่เป็นนักเตะที่อยู่ในทีมก็คือยูเลนทิมเบอร์ นะครับยูเลนทิมเบอร์เนี่ยตอนนี้ที่อยู่ที่อเมริกาครับอยู่ที่ไมอามี่ แล้วก็ ฝึกซ้อมฟิตซ้อมตัวเองด้วยนะครับไปเที่ยวด้วยไปพักผ่อนด้วยนะครับ ได้ให้สัมภาษณ์นะได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อที่อยู่ที่อเมริกาเขาบอกว่า คุณเชื่อไหม ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย มีหลายๆแมตช์เลยที่เราแทบไม่เหลือตัวผู้เล่น ที่เราแทบไม่เหลือตัวผู้เล่น ไอ้คำว่าไม่เหลือตัวผู้เล่นก็คือสภาพนักเตะที่จะลงแข่งในตอนนั้นน่ะ ที่มีอยู่ที่ไม่มีการบาดเจ็บก็มีอาการอิดโรยมีอาการล้ามากๆเลยที่เหลือก็คือมองไปก็คือบาดเจ็บล้วนๆนะครับก็บอกเลยมีอยู่ช่วงหนึ่งเราแทบไม่มีผู้เล่นเหลืออยู่เลยอ่ะ หันไปมองมีแต่นักเตะบาดเจ็บหันไปมองมีนักเตะที่อิดโรยรวมเขาเองด้วยและเขาเองเขาก็ยอมรับช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ย เขาฝืนลงนะ ฉีดยาแล้วฝืนลงเพราะว่าไม่มีเหลือใครแล้วจริงๆนะถ้าเป็นกองหลังเนี่ย คาราฟิลี่ก็หายไปเห็นไหมทาเกรุโทมิสุหายไปนะมากันเยสหายไปก็เหลือใครอ่ะ เหลือพี่เสือเบนไว้เหลือซาลิบาเหลือยาคุปใช่ไหมแล้วก็ขวานี่แทบไม่เหลือเลยเขาเองก็ต้องฉีดยาลงแต่ทางซ้ายยังดีจะได้น้องไมค์กับพี่จีนก็กับเทียนี่มาช่วยหน่อยแต่เซนเตอร์ฮาล์ฟคู่นะโอ้โหแม่งต้องใช้กันตลอดเลยก็บอกเลี้ยวไปมองดูบางแมตช์เราแทบไม่เหลือนักเตะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่า ตลาดรอบนี้ ผู้จัดการเขาโค้ชเขาจะต้องวุ่นวาย เขาจะต้องแบบพักผ่อนแบบไม่มีความสุขแน่นอน เขาวิเคราะห์เลยนะก็คนเป็นนักเตะด้วยกันน่ะ นะอยู่ในสนามซ้อมแล้วก็เตรียมเข้าสนามแข่งมองไปโอ้โหแม่งไม่พร้อมเลยอ่ะเขาก็จับได้เขาก็รู้สึกได้เพราะนั้นก็รู้สึกเลยบอกว่ามิเกลเมต้าจะพักผ่อนในฤดูร้อนเนี้ย ช่วงปิดซีซั่นเนี้ยแบบไม่มีความสุขเลยเพราะว่าโทรศัพท์เขาพร้อมดังตลอด <laughs> นะแต่ฝรั่งเขาก็มีการจัดสรรแหละแต่ว่าผมว่าพี่ตาเองเขาคงจะต้องแบบ connection คอยจากการสื่อสารตลอดนะครับวิกฤตการณ์ที่แล้วก็คืออาการบาดเจ็บของนักเตะตลอดเลยนะแนวรับทีมชาติฮอลแลนด์นะครับซึ่งจำได้ไหมปีที่ย้ายมาปีแรกพี่แกก็เจ็บเลย เจ็บแล้วเจ็บยาวเลยและพอกลับมาปีที่ผ่านมาเนี่ยพอหลังจากหายเจ็บ มีหลายท่านบอกว่าเหลือเชื่อนะโดยเฉพาะจริงแพ้เขาบอกว่าเหลือเชื่อมากที่ตัวของยูเลนทิมเบอร์หายเจ็บกลับมาแล้วก็ กลับมาได้เหมือนเดิม และดูแล้วเหมือนจะแข็งแกร่งกว่าเดิมแล้วแต่ว่าการที่เราใช้งานเขาหนักๆเนี่ยก็มีอาการโรยโรในช่วงท้าย นะมีอาการโรยโรในช่วงท้ายนะครับแล้วก็แต่ว่าช่วงนี้ก็ได้พักได้ฟื้นตัวเต็มที่นะเขาบอกเลยบอก ว่า ซีซั่นที่ผ่านมา จบด้วยการรองแชมป์แต่ว่าเขาเข้าใจได้เพราะว่าเจอปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนตลอดเวลาและเชื่อมั่นว่าในช่วงของซัมเมอร์เนี้ย สโมสรอาร์เซนอลวุ่นวายแน่วุ่นวายเรื่องอะไรวุ่นวายเรื่องที่ต้องหานักเตะอาร์เซนอลคงจะยุ่งยากมากอย่างไม่ต้องสงสัยครับผมคิดว่าเราน่าจะฟังให้ดีนะประโยคนี้ฟังให้ดี ผมคิดว่าเราน่าจะได้ผู้เล่นใหม่ๆหลายคน ที่จะต้องมาเติมเต็มนะครับเพราะฤดูกาลที่ผ่านมาเราเผชิญอาการบาดเจ็บมากมายเลยเขาสัมภาษณ์ที่อเมริกาครับกับ Match Day Podcast นะครับที่อเมริกานะในช่วงที่เขาไปพักผ่อน เขายังรู้ว่าเขาเห็นนะว่าสภาพเนี่ยจะต้องหาทีมแน่นอนแล้วก็มั่นใจว่าจะได้นักเตะใหม่อย่างแน่นอนเพราะว่านักเตะเขาก็ต้อง มีข่าวสารมีอะไรลึกๆลับๆแหละคงจะโทรหากันด้วยเฮ้ย เอจะมาแล้วนะเว้ยเฮ้ยเอจะมาแล้วนะเว้ยเฮ้ยน่าจะมาจากเยอรมันเว้ย <laughs> ประมาณนี้นะยูรินเวอร์อาจจะโทรหาซาลิบาก็ได้เฮ้ยซาลิบาเฮ้ย ไอบีน่าจะมาจากโปรตุเกสหรือเปล่าวะไอ้น่าจะน่ะ นักเตะมันก็ต้อง <laughs> มีสายมีอะไรบ้างแหละแล้วนักข่าวก็พยายามจะไปเจาะจะอะไรแต่ว่าผมว่านักเตะอาร์เซนอลเราก็ค่อนข้างที่จะ มีวินัยแล้วก็มีมารยาทในการให้สัมภาษณ์นะครับก็คงจะไม่อะไรแน่นอนนะครับ อีกคนหนึ่งที่แน่นอนแล้วนะครับก็คือในลายของ เคป้าอัสบรกา อัสบรกานะครับโอ้โหอ่านชื่อโคตรยากอ่านกี่ครั้งกี่ครั้งก็อ่านยากจริงสำหรับอาซิราอลิซาบาลากา ผู้รักษาประตูวัย30ครับยืนยันแล้วนะว่า ในรายของ Daily Telegraph ครับยืนยันแล้วครับว่าล่าสุดนะผู้รักษาประตูทีมชาติอดีตทีมชาติสเปนนะครับวัย30ปีตอนนี้บรรลุข้อตกลง ที่จะย้ายไปร่วมทีมกับอาร์เซนอลเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นค่าตัวหรือค่าฉีกสัญญา5ล้านปอนด์นะครับค่าฉีกสัญญา5ล้านปอนด์แต่ว่าสื่อต่างๆเนี่ยเขาก็ตั้งข้อสงสัยเลยพี่น้องก็ช่วยกันคิดแล้วกันว่าทำไมถึงเคป้าจะมาอาร์เซนอล คือมาแล้วอะแต่เขาคิดอะไร เราลองเป็นเคป้าเลยว่าเขามาทำไมคนที่เป็นเคป้าคนที่มีระดับอีโก้แม่งค่อนข้างสูงนึกออกไหมจำได้ใช่ไหม ที่ตอนมีเรื่องกับตัวของซารี่อะของโค้ชเขาอะตอนที่เรื่องของเปลี่ยนตัวจุดโทษเมนดี้อะไรพวกเนี้ย เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่อีโก้สูงและมีความมั่นใจในตัวเองสูงเนี่ย แต่ทำไมถึงยอมมาเป็นผู้รักษาประตูตัวสำรองที่อาร์เซนอล พี่น้องช่วยลองวิเคราะห์หน่อย แบบไม่มีเงื่อนไขด้วยนะครับคิดดูแล้วกันว่าตัวระดับเขาเนี่ยโดยเฉพาะเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ย ตัวเคป้าไปโชว์ฟอร์มให้บอลหมัดโคตรดีเลย โคตรดีเลยและหลายคนหลายทีมก็บอกแล้วโอ้โหทำไมถึงยอมอาร์เซนอลทั้งที่มีหลายทีมต้องการตัวและเอาไปยืนตัวจริงด้วย ก็มาลองวิเคราะห์กันว่าเพราะอะไรครับ เคป้าถึงยอมมาเป็นมือสองที่จะ มาให้กับอาร์เซนอลหลายคนบอกว่ามันเป็นมือสองที่รอพร้อมเสียบที่ผมเคยวิเคราะห์ไว้ตอนนู้นจำได้ป่ะ เป็นมือสองที่รอพร้อมเสียบเป็นมือสองที่มาเพื่อที่จะกดดันลายา <laughs> น่าจะได้ประโยชน์แบบนี้อ่ะเดี๋ยวก็ลองตามดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวล่าสุดก็คงต้องดูแหละว่าจะเซ็นสัญญากี่ปีและไงค่าเหนื่อยอะไรเท่าไหร่นะเดี๋ยวก็รอชูเสื้อแล้วกันน่าจะใกล้ๆแล้วล่ะครับสำหรับดาราของเคป้านะ อีกคนหนึ่งซึ่งอาทิตย์นี้น่าจะเป็นอาทิตย์ที่ค่อนข้างที่จะซีเรียสวุ่นวายพอสมควร นะครับจากที่คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรคิดว่าน่าจะโอเคกันได้แล้วเนี่ย นะสำหรับนักเตะที่เดี๋ยววันที่30นี้จะหมดสัญญาครับพี่บึกโทมัสปาเต้ นะก็เป็น week ที่จะต้องสำคัญมากๆสำหรับทั้งอาร์เซนอลด้วยและก็สำหรับพี่หมึกโทมัสปาเต้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์นี้ครับพี่หมึกโทมัสปาเต้จะ เข้ามาเข้าแคมป์เพื่อมาไม่ใช่เข้าแคมป์เข้ามาพูดคุย กับมิเกลอาร์เตต้าและก็ตัวพี่อเดเบต้าเป็นการพูดคุยกันแบบภายในถึงสัญญาที่จะ คุยกันว่าจะเอายังไงต่อ รายงานข่าวว่า อาร์เซนอลเสนอสัญญาให้กับพี่หมึกโทมัสปาเต้แล้วนะครับแววๆมาว่าลดค่าเหนื่อย แววๆนะ แววๆมาว่าลดค่าเหนื่อย พี่หมึกยังไม่ได้ปฏิเสธแต่ยังไม่ได้เซ็น นึกออกใช่ไหมตอนที่เขายังอยู่ที่ กาหน้ายังอยู่ที่บ้านเกิดยอมช่วงพักผ่อนอยู่อะ เขาคงรู้แหละว่าอาร์เซนอลเสนอค่าเหนื่อยมาเท่าไหร่แววๆมาว่า ค่าเหนื่อยลดลงแต่ลดลงเท่าไหร่อันนี้ไม่รู้นะพี่หมึกเลยยังไม่ได้ตกปากรับคำเซ็นแต่ขอมาคุยที่สโมสรก่อน นะครับดูซิว่า เมื่อถึงจุดแล้วเมื่อมาเจอหน้ากันแล้ว นึกออกไหมการพูดคุยทางโทรศัพท์การพูดคุยกันทางไลน์ความรู้สึกการได้เห็นหน้าเห็นตามันไม่เหมือนกันโอเคอาจจะเป็นแบบโทรคุยแบบ telecom video conference อาจจะได้เห็นหน้าแต่เมื่อมานั่งต่อหน้าเนี้ย ผมว่าความรู้สึกมันน่าจะ มีให้กันมากกว่าสำหรับการพูดคุย ใน ครั้งนี้นะครับโดยเฉพาะทางมิเกล อาร์เตต้าซึ่งผมว่าเขาก็ต้องรู้แหละว่าพี่หมึกที่ผ่านมาฤดูกาลที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะเป็นหนึ่งเลยที่ไม่ค่อยประสบปัญหาอาการบาดเจ็บแต่เราก็ไม่รู้ไง ที่วันนั้นเคยเล่าให้ฟังว่ามันก็ไม่รู้ไงว่าอนาคตในปีหน้านี้มันจะเป็นแบบไหน และการที่นักเตะของเราอายุ32แล้วเนี่ยและค่าเหนื่อยสักแตะ 200,000 เนี่ย มันก็เป็นอะไรที่จะต้องเสี่ยงอันนี้มองใน2มุม ถ้ามองในมุมนักเตะบอกถ้าจะต่อก็คือผมก็อยากได้ตรงนี้น่ะเพื่อเป็นการการันตีผมอีก2ปีก่อนที่ผมจะเลิกใช่ไหมแต่ขณะที่คนที่ต่อ สโมสรเขาก็ต้องคิดว่าการที่ไม่ใช่เป็นตัวจริงด้วยดูแล้วไม่น่าจะเป็นตัวจริงสมมุตินะแล้วก็อายุขนาดนี้ด้วยเนี่ยโหต้องแบกค่าเหนื่อยอยู่ประมาณ 200,000 เนี่ยมันจะยังไงอันนี้คิดใน2มุม พี่เรารู้สึกยังไงก็ว่ากัน นะครับแต่ที่แน่คือพี่หมึกโทมัสปาเตยังไม่ได้ปฏิเสธนะครับรอมาพูดคุยก่อน นะไม่แน่เมื่อจะมาเจอหน้าพูดคุยได้กอดกันได้ยิ้มกันได้ shake hand กันได้มานั่งคุยจิบชาไปด้วยกินกาแฟไปด้วยคุยกันถึงความหลังเป็นยังไงโอ้เข้ากว่าจะเข้ามาเขามีวิธีการที่จะคุยแล้วโน้มน้าวไม่แน่นะครับไม่แน่แต่ถามผม ตอนนี้นะเอาแบบตรงๆเลยผมว่าผมเดาใจพี่หมึกไม่ออก อาร์เซนอลน่ะ เดาใจออกคือ ต่อแต่ค่าเหนื่อยลดซึ่งมันก็เป็น way อย่างนี้อยู่แล้ว ต่อแต่ค่าเหนื่อยลดแน่ๆถูกไหมเอา 3-2 แล้วอะ คือต่อนะพี่หมึกโทมัสช่วยอยู่กับทีมต่อแล้วกันนะแต่ว่าค่าเหนื่อยลดลงหน่อยนะอันนี้ดูว่าพี่หมึกโทมัสเตจะรับได้ไหม แล้วถ้าลดลงมาจาก 200,000 เหลือเท่าไหร่ นี่แหละนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมารู้กันอีกทีรับรองพอคุยกันเสร็จเดี๋ยวมีข่าวนะกลุ่มนักข่าวเขาต้องมากันอีกทีอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ นักข่าวเขาประเมินกันคร่าวๆนะ ประเมินกันคร่าวๆนะเขาบอกโอกาสที่พี่หมึกโทมัสปาเตจะไม่ต่อ <laughs> ประเมินแบบขัดใจที่เป่งเลยนะครับอ่ะ ถามผม ใจผมอยากให้ต่อ อยากให้พี่หมึกต่อแต่ให้เดาใจพี่หมึกณนาทีนี้ไม่รู้จริงๆว่าพี่หมึกจะตัดสินใจอย่างไรนะครับอ่ะก็คงจะประมาณนี้นะแต่ก็มันก็ต้องคุยกันแหละนะหน้า ตรงกันนะคุยกันกอดคอจับมือเอาแล้วมันก็น่าอาจจะมีจุดลงตัวก็ได้ไอเราที่คิดมากนะอาจจะคิดมากว่าเดาไม่ถูกอาจจะ happy ending ก็ได้เพราะนั้นก็เดี๋ยวว่ากันครับเพราะว่าการตัดสินใจของพี่หมึกครั้งนี้ต่อไม่ต่อมันก็จะมีผลถึงนักเตะ2คนที่ผมพูดถึงเมื่อวานไง ทั้งในเรื่องของ ขอบคุณพี่น้องนะฮะ ไม่ใช่นอกาดนะนอกาด <laughs> พี่น้องบอกให้ออกสำเนียงให้ถูกหน่อย โอ้เราคริสเตียนนอร์การ์ดเราก็นอร์การ์ดนอร์การ์ดแม่งเลยนะแต่พี่น้องบอกว่าสำเนียงต้องนัวกาดโอเคนัวกาดก็นัวกาดนะครับก็ผิดพลาดก็ขออภัยแล้วกันเรื่องสำเนียงนะภาษาไทยผมเองยังไม่ชัดเลยนะครับคริสเตียนนอร์การ์ดเอาตัวของเอสเซียงอีกคนหนึ่ง เพราะฉะนั้น ก็ต้อง รอดูการตัดสินใจถ้าเผื่อพี่บึกต่อ กองกลางที่ว่านั้นก็อาจจะเหลือ1หรืออาจจะมา2ก็ได้มันมีผลกระทบแหละมันมีผลหมดแต่เพียงแต่ว่าณตอนนี้เวลามันยังเหลืออีกเยอะอีกค่อนข้างเยอะนะครับ ตลาดเปิดได้ไม่กี่วันนะเพราะนั้นพวกเราจะต้องอย่างที่บอกทำใจร่มๆสบายๆไปนะครับคอยติดตาม แบบไม่ต้องเครียด ติดตามแบบไม่ต้องเครียดช่วงนี้มีอะไรดูอาจจะมีวอลเลย์บอล มีวอลเลย์บอลก็ดูวอลเลย์บอลหน่อยสโมสรโลกมันหนุกบ้างไม่หนุกบ้างก็ ทนดูไปทนฟังในเสียงพากย์ชุดใหม่ที่เขาเริ่มลองของ นะทีมพากย์ชุดใหม่ที่จะพากย์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าเนี่ยเขาลองของแล้วลองงานแล้ว นะลองงานกับในแข่งขันชิงแชมป์สโมสรโลกแล้วก็ไปฟังดูไปดูได้ว่ายังไงเห็นบอกว่าโดนด่านึม <laughs> บอกมึงเล่นเกินนะผมจริงนะไอการเล่นๆอะไรพวกนี้นะ มันก็มีสองมุมแหละ นะมันก็มีสองมุมแหละถ้าเผื่อมุดอยู่ในช่องตัวเองอยู่อะไรคุณจะเล่นคุณอะไรก็ได้นะแต่ว่ามันอยู่โซเชียลสาธารณะซึ่งเป็นทางการแบบนี้ ก็ควรจะนิดนึงไหมแต่อีกสักกระแสนึงบอกมันก็เป็นมิติใหม่อันนี้มันก็เป็นสองมุมเหรียญแม่งมีสองมุมตลอดเวลาเพราะนั้นมีดีมีร้ายนะครับก็ เลือกเอาละกันว่าจะเป็นยังไงนะเต็มที่ก็ซาวแท็ก <laughs> นะอ่ะเดี๋ยวว่ากันครับก็อย่าเครียดกันนะสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้ก็เป็นแบบนี้ก็อย่าไปซีเรียสโอเคนะครับอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับฝากดูคลิปยาวไม่กดข้ามโฆษณาแล้วก็อย่าลืมนะ สนใจ meeting +1มาก่อนนะจะ +1ในช่องก็ได้หรือว่าจะ เข้าไปทักทางไลน์ก็ได้ครับ add ไลน์มาครับ TONTCIB ผมจะปักไว้แล้วนะเพื่อเป็นการ ผมจะได้หยั่งเชิงกำลังของพี่น้องเราด้วยนะครับว่าเราจะมีจำนวนประมาณเท่าไหร่จะได้ไปคุยกับเขาเพราะให้เขาบอกมาประมาณเท่าไหร่เรายังพูดยังนึกไม่ออกมันก็นะราคามันก็ยังไม่ได้นะจะกินอะไรบ้างจะอะไรบ้างเนี่ยมันก็ต้องเขาต้องทำราคาให้เรานะครับในการลักษณะเหมาห้องอ่ะใช่ป่ะนั้นก็ช่วยTeeHuayด้วยละกันโอเคประมาณนี้นะครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจให้พี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และที่ บริเวณชายแดนทุกด่านระหว่างไทยกับเคมบูเดียด้วยละกันนะครับขอให้ ปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ